เมื่อกี้ที่เดินเข้างานก็คือคนก็เรียกว่าแม่กุหลาบมากกว่าเรียกว่าอิงฟ้าอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกๆการตอบรับที่ดีมากๆจริงๆค่ะดีเกินคาดมากๆค่ะ
ชื่นชมมากเปิดมาเรื่องแรกก็ปังเลย
โห ขอบคุณมากหนูก็สัญญาว่าหนูจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองนักแสดงเราก็อยากแบบเล่นจนกว่าเราจะได้รางวัลอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการแบบ confirm ว่าเฮ้ยเรามาถึงจุดเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้อะไรเงี้ยค่ะ รับค่ะแล้วจะเป็นอิสระค่ะฟรีแลนซ์เลยสำหรับด้านวงการละครอะไรเงี้ยค่ะ
พ่อณวัฒน์เขาบอกว่าเบรกไว้ก่อนแต่เรายินดีรับ
ยินดี รับอยู่ค่ะ
ถามเรื่องละครที่จบไปนิดนึงซีรีส์ที่จบไปนิดนึงเป็นไงบ้าง feedback แม่กุหลาบ
โอ้ยดีเกินคาดค่ะดีเกินคาดเพราะว่าเหมือนทุกวันนี้ เมื่อกี้ที่เดินเข้างานก็คือคนก็เรียกว่าแม่กุหลาบมากกว่าเรียกว่าอิงฟ้าอะไรเงี้ยก็ขอบคุณทุกๆการตอบรับที่ดีมากๆจริงๆค่ะดีเกินคาดมากๆค่ะ
ชินยังคะที่มีคนแซวเรียกกับแม่กุหลาบแม่กุหลาบ
ชินคือก่อนหน้านี้คนอ่ะเวลาเจอหนูว่าจะถามเรื่องงานแต่กลายเป็นว่าถามว่าใครเป็นลูกแม่ราตรีใครเป็นลูกแม่ราตรีเลยก็ทำให้หนูรู้สึกว่าละครเรื่องแรกที่เราได้เกียรติมาเล่นกับทางช่องวันอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทมากๆได้ผลตอบรับดีอย่างเงี้ยก็เชื่อว่าไม่ใช่แค่ฟ้าทีมงานทุกคนนักแสดงทุกคนที่ตั้งใจกับเรื่องนี้ก็หายเหนื่อยไปด้วยกันค่ะ
ชื่นชมมากเปิดมาเรื่องแรกก็ปังเลย
โห ขอบคุณมากหนูก็สัญญาว่าหนูจะไม่หยุดพัฒนาตัวเองในโอกาสในต่อไปหลังจากนี้ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเพราะว่ายังมีผลงานด้านการแสดงละครภาพยนตร์ในปีนี้อีกหลากหลายให้ทุกคนได้ดูกันค่ะ
เห็นว่าเราอินจัดถึงขั้นแบบว่าพี่อ้อมช้ำเลือดช้ำหนองเลยอย่างเงี้ย
ทุกคนเลยค่ะแต่ว่าพี่อ้อมเหมือนก็แบบช้ำง่ายแล้วว่ามันจะมีบางวันที่ไม่ว่าจะเป็นแขนขาอะไรเงี้ยเราเล่นกันจริงๆแทบจะไม่ได้ใช้ stand in เลยในเรื่องนี้มันแบบล้มลุกคลุกคลานฉากใช้ความรุนแรงในด้านการตบตีหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็เล่นกันจริงๆเพื่อที่จะพี่สันเขาแบบค่อนข้างโหดด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบอยากให้ผู้ชมได้คุ้มค่าที่สุดสำหรับเรื่องนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ชาลอตได้ดูแม่กุหลาบบ้างไหมเป็นยังไงบ้าง
ได้ดูค่ะได้ดูก็ได้ดูตั้งแต่ต้นแล้วก็จนถึงตอนจบก็ดีใจที่แบบว่าละครซีรีส์เรื่องนี้ก็คือหลาย ๆ คนให้ feedback ได้ดีมากๆ แล้วก็รอติดตามการแสดงของพี่ฟ้าแล้วคือหลาย ๆ คนก็อยากจะเห็นใน part กับนักแสดงของพี่ฟ้าว่าจะเล่นในบทบาทไหนได้อีกบ้างเพราะว่าเรื่องนี้ก็การันตีฝีมือการแสดงของเขาอยู่แล้วค่ะ
แล้วเราอยากแบบอยากไปอยู่ในหอธรรมชาติเขาบ้างไหมเพราะหลายคนก็อยากสมัครเข้ามาก
เขาเป็นนายแม่แล้วนะตอน
เอ้ยหนูดูดีกว่าหนูเป็นคนรับชมดีกว่า
เดี๋ยวเรามีละครซีรีส์คู่กันด้วยปะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ Club Friday
ยังไงบ้างเรื่องนี้
ก็
ก็จริงๆ ปิดกล้องไปเมื่อวานค่ะ รักให้ร้ายLove Bully The Series ก็จะได้ติดตามกันในวันที่ 7 ที่จะถึงนี้ค่ะ 3 ทุ่มครึ่งทางช่องวันค่ะ
เนื้อเรื่องมันเข้ม ข้นอะไรยังไงบ้างมันเป็นแนวไหน
เรามาเรื่องเนี้ยเฉพาะเดือน Pride Month โดยเฉพาะเดือนนี้เลย เพราะว่าเราสะท้อนให้เห็นอย่างที่หนูบอกไปว่าเรื่องของหญิงหญิง
อืม
มุมมองตามชื่อเรื่องเลยก็คือ Love Bully มันจะมีปัญหาอุปสรรคมากมายจริงๆ เราเคยเล่นด้วยกันมาแล้วรอบหนึ่งแต่ว่านั้นจะเป็นแบบรัก puppy love อันนี้เหมือนกันกลับมาอีกครั้งหนึ่งของพวกเราอิงล็อตก็คือจะเป็น feel เหมือนเราเติบโตขึ้น แล้วก็เจอเนื้อเรื่องที่มันยากขึ้นการแสดงยากขึ้นดราม่ามากขึ้น ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดูว่าจะเป็นยังไงค่ะ
แสดงว่ามันก็ต้องมีหลาย ๆ เรื่องที่สอดแทรกในซีรีส์เรื่องนั้นเรื่องของการผ่านด่านหรือเรื่องอะไรต่าง ๆ ที่เกี่ยวกับการบูลลี่
เยอะมากเยอะมากค่ะ
ใช่ใช่ค่ะไม่อยาก spoil เยอะอยากให้ทุกคนไปรอดูเพราะว่ามีแค่4 ตอน
มันมีแค่สี่ถ้าจะพูดไปก็คือไม่ได้ลุ้นแล้วอะไรเงี้ยอยากให้รอลุ้นกันวันที่7นี้ที่ถึงนี้มากกว่าค่ะ
ค่ะ
งั้นให้ฝากอีกรอบหนึ่งแล้วกัน
ได้ค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะสำหรับซีรีส์ Club Friday นะคะ จากพี่อ้อยพี่ฉอดนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็คือพี่ก๊อฟตั้งใจทำมาก ๆ เลย พวกเราอิงล็อตก็อยากจะนำเสนอในมุมมองของความรักหญิงหญิงตามชื่อเรื่องเลยก็คือ Love Bully ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ โดยเฉพาะการยอมรับในสังคมนะคะ ก็อยากให้ทุกคนรอดูการพัฒนาด้านการฝีมือด้านการแสดงละครของพวกเราด้วยละกันค่ะ วันที่ 7 มิถุนายนนี้ช่องวัน31ค่ะ
ขออนุญาตค่ะพี่อิงฟ้านิดนึงพี่ณวัฒน์เขา เหมือนพูดมาว่าแบบไม่ค่อยอยากให้เราเล่นละคร
อ๋อ หนูว่าเขาอ่ะ คงจะนำเสนอในการพูดให้มันดู จะพูดว่ายังไงอ่ะ สิ่งที่เขาจะสื่อหมายถึงว่าในปีนี้มันน่าจะเต็มหมดแล้ว เพราะว่าหลังจากที่เราปิดกล้องเมื่อวานก็จะมีเรื่องหยดฝนกลิ่นสนิมมารอต่ออีกเรื่องหนึ่งซึ่งเขาก็กลัวว่าถ้าสมมติว่าหนูเล่นเยอะแล้วมันจะกลายเป็นว่าเราจะทำหลายอย่างในเวลาเดียวกันแล้วมันจะออกมาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงหมายถึงว่าปีนี้น่าจะจบที่เรื่องหยดฝนกลิ่นสนิมแล้วก็ปีหน้าก็ค่อยว่ากันใหม่ ซึ่งจริงๆโปรเจกต์ปีหน้าก็มีติดต่อเข้ามาบ้างแล้วค่ะ
ก็คือแฟนๆจะได้เห็นอิงฟ้าในบทอื่นๆอีกแน่นอน
ได้เห็นแน่นอนค่ะ ใช่ เพราะว่าตัวหนูเองหนูก็รู้สึกว่าเหมือนเราเล่นเราถ่ายติดกันมากๆ แล้วก็ยังเคลียร์ตัวเก่าๆออกไปไม่หมด เพราะว่าก่อนหน้าที่จะถ่ายบางกอกคณิกาคือไปถ่ายเรื่องThe Marriage มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ The Paradise Tone ซึ่งเราก็ มาต่อบางกอกคณิกาเป็นแม่กุหลาบ แล้วก็มา Club Friday ต่อ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปหยดฝนกลิ่นสนิมต่อ ก็เลยอาจจะต้องมีเวลาให้เราได้เคลียร์ตัวละครเก่าๆออกไปบ้างด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่ามีงานแสดงติดต่อเราเข้ามาเยอะ
เยอะเยอะค่ะ จริงๆทางพี่ป้อนอะไรเงี้ยค่ะทางช่องวันอะไรเงี้ยก็มีแบบอยากให้เราติดต่อมาว่าอยากให้เราเล่นซีรีส์หนังผีนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็รอคิวเราว่าพี่ณวัฒน์จะให้เมื่อไหร่ซึ่งเราก็อ้อนๆกันอยู่ว่าอาจจะเป็นต้นปีหน้าอะไรเงี้ยค่ะ
แต่เราก็ยังติดใจในการเล่นละครอยู่ใช่ไหม
สนุกค่ะหนูรู้สึกว่าพอเราได้ไปทำงานกับพี่ในวงการบันเทิงหลากหลายคนอะไรเงี้ยมันทำให้เราได้ประสบการณ์อะไรหลายอย่างได้สังคมใหม่ๆด้วยแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดสูงสุดของพอใน part ด้านนางงามเรา complete ไปแล้วอะนักแสดงเราก็อยากแบบเล่นจนกว่าเราจะได้รางวัลอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อเป็นการแบบ confirm ว่าเฮ้ยเรามาถึงจุดเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้อะไรเงี้ยค่ะ
อย่างการปฏิเสธในปีนี้มันจะเสียโอกาส
มีไปบ้างแล้วค่ะ มีไปบ้างแล้ว จริง ๆ ก็เหมือนเท่าที่ทราบจากทางบอสณวัฒน์ก็คือเหมือนมีหลากหลายช่องหรือว่าหลายค่ายได้ส่งเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคืออาจจะด้วยพล็อตเรื่องหรือว่าตัวละครไม่ได้แตกต่างจากที่เราเล่นไป เขาก็เลยอาจจะยังไม่ได้รับในปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่กับช่องอื่นเราก็ยินดีร่วมงาน
รับค่ะ แล้วมันเป็นอิสระค่ะ ฟรีแลนซ์เลยสำหรับด้านวงการละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พ่อนวัดเขาบอกว่าเบรกไว้ก่อนแต่เรายินดีรับ
ยินดี
ตัวพี่อิงฟ้ามีแบบเสียดายไหมแบบไม่ได้รับอะไรอย่างเงี้ย
รับอยู่ค่ะ อ๋อ ถ้าในปีนี้คิดว่าไม่ได้เสียดาย เพราะว่าหนูก็อยากให้ airtime ของตัวละครที่เราเล่น เขาได้มีเวลาของเขาด้วยอะไรเงี้ย ถ้าสมมุติว่าเรามีถี่ๆติดๆกันเกินในปีนี้ กลัวว่า คนจะลืมตัวละครอย่างแม่กุหลาบเนี้ยหนูก็ยังรักและหนูก็ยังอยากให้เขาได้อยู่ใน airtime ในกระแสของหลาย ๆ คนอยู่ยังไม่อยากให้หายไป ถ้ามีตัวละครใหม่ ๆ มาก็อาจจะให้แบบมีเวลาเว้นนิดนึงนิดนึงอะไรเงี้ยให้ได้ airtime ของตัวละครเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าใครอยากให้อิงฟ้าร่วมงานนี่คือปีหน้าเลยอย่างเดียวตอนนี้
ตั้งแต่มกราคือได้เลยค่ะ <chuckles>